นิทานเรื่อง ยาอมวิเศษ มีเศรษฐีคนหนึ่ง เขาร่ำรวยมาก แต่เศรษฐีคนนี้มีโรคประจำตัว คือเขาปวดหัวอยู่บ่อยๆ ในทุกๆวันที่เขาตื่นขึ้นมา เขาจะมีอาการปวดหัวมาก ราวกับว่าหัวจะแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆเลยทีเดียว เศรษฐีรู้สึกไม่มีความสุขเลย เขาไม่เคยที่จะนอนหลับสนิทและตื่นอย่างสดชื่นเหมือนคนอื่นๆเขา เศรษฐีได้ตามหาหมอที่จะมารักษาตน ใครว่าหมอที่ไหนดี หมอที่ไหนเก่ง เขาก็ไปมาหมดแล้ว ตั้งแต่หัวเมืองยันท้ายเมืองกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่หาย กินยาก็แล้ว ทายาก็แล้ว ลองมาหมดทุกวิธี แต่ก็ยังรู้สึกว่าอาการเนี้ยจะไม่ค่อยดีขึ้นเลย ยิ่งเศรษฐีหาวิธีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งหาไม่เจอ จนเขาท้อ จนพระอินทร์มองลงมาจากด้านบน พระอินทร์ได้เห็นเศรษฐีคนนี้ก็เกิดความสงสาร ท่านจึงแปลงกายลงมาเป็นหมอยา เพื่อที่จะได้มารักษาชายชราได้ทันท่วงที พระอินทร์ได้ยื่นถุงวิเศษให้กับเศรษฐี ข้างในถุงนั้นได้ใส่ยาวิเศษเอาไว้ มียาอมอยู่สองเม็ด เม็ดแรกมีสีแดง และเม็ดที่สองมีสีน้ำเงิน แล้วพระอินทร์ก็ได้บอกวิธีการกินยาวิเศษนี้ เจ้าจงอมยาอมเม็ดสีแดงไว้ใต้ลิ้นในวันคู่ ส่วนเม็ดสีน้ำเงินให้อมไว้บนลิ้นในวันขี้ บนลิ้นกับใต้ลิ้นนะ อย่าสลับกันล่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเจ้าจะหายปวด ยาอมนี้จะกลับมาเท่าเดิมในวันถัดไป ถ้าเจ้าทำตามนี้ได้ เจ้าจะค่อยๆดีขึ้น หายจากอาการปวดหัว แต่อย่าอมยานี้พร้อมกันเป็นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น จะเกิดอะไรขึ้นเหรอท่านหมอ บอกข้าทีเถอะ เศรษฐีถามหมอยาอย่างจริงจัง เอาน่ะทำตามที่ข้าบอกเถอะ ข้าบอกเจ้าได้เพียงเท่านี้ เมื่อเศรษฐีได้ฟัง เขาก็ทำตามที่หมอเทวดาบอกอย่างเคร่งครัด แกไม่เคยลืมกินยาอมวิเศษนี้เลย แม้แต่วันเดียว เศรษฐีจึงหายป่วยจากโรคปวดหัวนี้ได้ โห มหัศจรรย์มาก เขากลับมาสุขภาพแข็งแรง หน้าตาสดใส ดูมีสง่าราศี และมีความสุขอีกครั้ง เป็นผลมาจากการที่เขาได้กินอิ่มนอนหลับนั่นเอง ข่าวการหายป่วยของเศรษฐีนั้นได้แพร่กระจายเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งเสียอีก ส่งผลให้เหล่าบรรดาหมอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมอเล็ก หมอใหญ่ ต่างพากันมาสอบถามว่า ใครเป็นคนรักษาให้กับเศรษฐีคนนี้ ท่าน ท่านเศรษฐี ท่านไปทำอะไรมา ทำไมดูสุขภาพแข็งแรงขนาดนี้ ได้ยาดีอะไรช่วยบอกข้าหน่อยเถอะ เศรษฐีด้วยความที่เขาเป็นคนซื่อ และเห็นว่าคนที่ถามก็เคยเป็นหมอที่รักษาตนมาก่อน เขาจึงบอกแบบไม่กัก บอกชนิดที่ว่าหมดเปลือกกันเลยทีเดียว แกเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้หมอประจำตัวของแกฟัง พอหมอประจำตัวได้ฟังเท่านั้นแหละ เขาก็เกิดความโลภอยากที่จะได้ยาอมวิเศษนี้จากท่านเศรษฐี หมอจึงออกอุบายทำทีบอกไปว่า ข้าตรวจดูแล้วนะ ท่านเศรษฐี ท่านเนี่ยสุขภาพกายดีมาก แต่ข้าเนี่ยอยากจะเตือนท่านอีกอย่างนะ ว่าสุขภาพกายอ่ะดีอย่างเดียวไม่ได้ ท่านจะต้องมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วย เพื่อที่ท่านจะได้หายขาด ไม่ต้องมาปวดหัวซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยหมอได้แนะนำให้เขาไปฝึกนั่งสมาธิในทุกๆวัน เศรษฐีก็เชื่ออย่างสนิทใจ แกก็ทำตามที่หมอประจำตัวของแกบอก พอถึงช่วงเวลาที่เศรษฐีไปนั่งสมาธิ หมอก็ไม่รอช้า แกได้แอบลักลอบเข้าไปในบ้าน เพื่อขโมยยาอมวิเศษออกมา แล้วชายคนนี้ก็ได้สลับเอายาอมธรรมดาธรรมดาใส่กลับเข้าไปแทน หมอประจำตัวรีบนำยาอมที่ได้กลับบ้าน และนำไปเข้าห้องปรุงยา เพื่อดูว่าข้างในนั้นมีส่วนผสมอะไร เขาหวังว่าจะแกะสูตรทำยาอมออกมาขายได้ และกลายเป็นเศรษฐีเหมือนกับคนอื่นๆบ้าง ทันทีที่เขาบดยาเม็ดสีแดงและสีน้ำเงินเข้าด้วยกัน ทันใดนั้นเองก็ได้เกิดสิ่งผิดปกติขึ้น ยาอมวิเศษสองเม็ดนั้นได้มีควันออกมา และมีเสียงดังขึ้น ตูม ตอนนี้ทั้งห้องปรุงยาถูกปกคลุมไปด้วยควันสีดำ มองไม่เห็นอะไรเลย แต่พอควันจางหายไป หัวของหมอยาก็ฟูฟ่อง ผมชี้ไปคนละทิศคนละทาง แถมมีรอยไหม้ไปทั้งหัวแล้ว <laughs> มิหนำซ้ำหน้าก็ดำไม่เกรียมอีก โอ้ย อยากจะสมน้ำหน้าจริงๆเลยเชียว <laughs> โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <coughs> โอ้ย ทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ได้ ฉันไม่น่าขโมยยามาเลย ไม่ทันที่หมอจะพูดจบ เขาก็สลบไป คนทั้งเมืองแห่กันมาที่บ้านหมอคนนี้ เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีเสียงดัง ไม่เว้นแม้แต่เศรษฐีเอง เขาก็รีบวิ่งมาอย่างไว เพื่อดูว่าหมอประจำตัวเป็นอะไรหรือเปล่า พอหมอฟื้นกลับคืนสติได้ เขาก็สารภาพเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีจึงตบบ่าหมอประจำตัวเบาๆแล้วพูดว่า นี่หมอ บอกกับข้าดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องมาขโมยยาอมนี้เลย ยังไงข้าก็ตั้งใจจะแบ่งยาให้กับหมอและชาวบ้านทุกคนอยู่แล้ว และอีกอย่างสิ่งที่ข้าอยากจะบอกท่าน ยาอมวิเศษนี้มีเงื่อนไขอยู่นะ ห้ามกินพร้อมกัน ข้าก็เพิ่งรู้เหตุผลก็วันนี้ละ พร้อมกับทำหน้าตาตื่น และกลืนน้ำลายดังเอือก เพราะเขาได้จินตนาการถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อมาทั้งสองก็ช่วยกันคิดค้นสูตรยาอมวิเศษ และได้แจกจ่ายให้กับชาวบ้านทุกครัวเรือน ราวกับว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านไปแล้ว หลังจากนั้นเวลาที่ทุกคนปวดหัว ก็จะนึกถึงยาอมวิเศษนี้ จนคนในเมืองต่างมีสุขภาพดี แข็งแรง และมีความสุขตลอดไป ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องสุขใจเล่าเรื่องด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ